You and I know, bitch, be on.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ไก่แจ้ทุกท่านและเพื่อนๆที่รักต้นไม้ทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเอื้องหมายนาด่างนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับมีใบเผือกกับใบลายเขียวนิดนึงครับเป็นไม้ที่สวยงามมากนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับราคาหลักร้อยนะครับตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเลี้ยงได้นะครับตัวนี้นะครับราคาถูกอยู่นะครับตอนนี้นะครับเป็นไม้ด่างที่สวยอีกหนึ่งตัวนะครับผมเลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับการขยายพันธุ์นะครับก็ใช้หน่อนะครับหรือเมล็ดนะครับผมเมล็ดนะครับเพื่อไปนำเพาะปลูกนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูลายชัดๆนะครับนี่นะครับหน่อใหม่ออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับหน่อใหม่นะครับก็จะเป็นเปลือกอยู่นะครับตอนนี้นะครับนี่ผมรดน้ำเยอะไปนะครับน้องก็อาจจะช้ำช้ำน้ำนิดนึงครับผมใบนะครับผม
Okay.
นี่ครับต้นแม่นะครับใบลายสวยมากนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมแปลให้ชมรอบๆนะครับผมนี่นะครับสวยมากนะครับผมนี่นะครับต้นเป็นสีชมพูนะครับใบก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดใบนะครับก็จะมีก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับผมให้ดูรอบๆนะครับผมสวยมากนะครับตัวนี้นะครับน่าเลี้ยงนะครับผมเป็นต้นไม้ที่สวยนะครับแต่ราคาก็ไม่แพงนะครับผม
Okay. Yeah.
นี่นะครับผมให้ดูรอบๆนะครับตัวนี้นะครับในการปลูกนะครับก็จะใช้หน่อกับเมล็ดนะครับเป็นการเพาะปลูกนะครับนี่นะครับผม
Okay.
สวยมากนะครับนะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องกอไก่ Channel ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมารีวิวนะครับเอื้องหมายนาด่างเพียงแค่นี้นะครับผมเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอยู่นะครับตัวนี้ราคาก็ถูกนะครับสำหรับคนที่หัดเล่นต้นไม้ใหม่ๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับต้นนี้นะครับควรมีไว้นะครับผมครับสวัสดีครับ